ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat วันนี้เราจะมาถ่ายภาพกัน เราจะถ่ายสัก 15 ภาพ ดียังดีนะ โอเค อันนี้คืออะไรอะ จักรยานไง เออ คำนี้แหละ ว่าแล้วคำต้องเป็นคำเนี้ย เออ โอเค เรามาถ่ายอันที่สองกัน ก็คืออะไรอ่ะ ภูเขา เขาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ว่า คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว เออ ถูก <laughs> ถูกแล้ว เย่ ทายได้หนึ่งภาพแล้ว เอานั้นก็คือเราทายไปหนึ่งภาพ ตอนนี้เราทายไปสองภาพแล้วนะ ผิดหนึ่งถูกหนึ่งนะ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อะไร เอาถูกด้วย ถูกด้วย ถูกซะด้วยสินะ ออกไปเป็นใครอ่ะ ต่อไป ต่อ อันนี้เขาเลือกอยู่ เอ้าเขาเลือกนานจังอะ เอ้า เขาได้เป็นคำอะไรอะ ก็ไม่รู้นะ เอ้าเขาไม่วาดเหรอ อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยไม่วาดเหรอ อะไร อะไรอ่ะเขาวาดอะไร อ๋อได้คำนี้เหรอ เขาได้คำนั้นจริงด้วย <laughs> ว่าแล้ว ได้คำนั้น จริงด้วย ต่อไปตาเราแล้วต่อไปตาเรา ต่อไปคือตาของเรา จะวาด ต้นไม้ นี่ โอเค นี่คือต้นไม้นะ ต้นไม้ นี่คือต้นไม้นะ ต้นไม้ เราถ่ายไป5ภาพแล้วนะ โอเค เขาจะว่าอะไร มี7คำอะอะไร อะไรอะ โอ้โห สลิปเปอร์ แต่เราทายแค่10คำก็น่าจะพอนะ เฮ้ย ไม่ใช่หรอ คืออะไร อ๋อ ว่าแล้วอะไร ชัดเลย ชัดเลยอะตัวอะไรอะชัดเลย ชัดเลยอะตัวอะไรอะ เราจะมาทายกัน ทายต่อทายต่อคืออะไรอะ อะไรอะ คำว่าอะไรอ่ะ โอ้ photo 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 รูปถ่ายเหรอ คำต่อไปคืออะไรนะแค่3คำเอง core อะไรอ่ะรถเหรอ ไม่ใช่ What คืออะไร อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
คนเข้าไปแล้วนะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ อะ หูเหรอ หูถ่ายยากจังอะ ไปแล้ว ลาไปก่อนกับช่อง Salidpowercat ไปแล้ว